สำหรับเรื่องของยาเสพติดนะครับ จะเป็นวาระของจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับวาระของจังหวัดขอนแก่นก็คือ ในปีนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ เดือนมกรานะครับจนถึงเดือน ธันวานะครับซึ่งนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านจะ มาตรวจสอบหรือมา เขาเรียกว่า มาประกาศ จังหวัดไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงๆนี่จะเป็นเดือนธันวานะครับซึ่ง ในเดือน กุมภาในเดือนมกราที่ผ่านมาจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือที่แปดที่ผ่านมานะครับทาง ผู้นำของเราก็จะนำโดย ท่านผู้ใหญ่บ้านน่าจะ เรียกเรา เข้าไปร่วมกิจกรรมเพื่อประกาศเจตนารมณ์นะครับขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไปแล้วนะครับในช่วงของเดือนมกราคมนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็น่าจะเป็นเดือนมิถุนายนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ก็จะ เรียกพวกเราเข้าไปอีกนะครับเพราะว่า จะมาจะได้มีมทหนึ่งนะครับจะมาติดตามผลงานว่าตั้งแต่ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับ พวกเราได้มีการแก้ไขปัญหาป้องกันยาเสพติดจริงจังไหมนะครับก็จะมาติดตามผลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เดือนธันวาคมนะครับนายกยิ่งลักษณ์ก็จะมาอีกนะครับก็จะเป็นการมาตรวจแล้วก็มอบธงขาวให้พวกเราว่า เป็นจังหวัดที่ปลอดยาเสพติดจริงไหมนะครับอันนี้นะครับ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของยาเสพติดนะครับ เกี่ยวกับ ผมจะนำเรียนตามเอกสารที่อ้างอิงมาจาก อำเภอเลยนะครับว่าหลักเกณฑ์นะครับและก็แนวทางการรับรองครอบครัวสีขาวไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่าอีกไม่นานนะครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย น่าจะประชาคมนะครับประชาคมหมู่บ้านหรือชุมชนของเราเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครอบครัวไหนบ้างที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับจะมีการประชาคมยกมือเหมือนกับที่ เวทีประชาคมในวันนี้นะครับจะเอาอะไรมาพัฒนาก็เหมือนกันนะครับก็คงจะไม่นานนะครับทางผู้ใหญ่บ้านทางผู้นำของเราก็ จะมีการประชาคมครัวเรือนสีขาวซึ่งครัวเรือนครัวเรือนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับซึ่งการรับรองของครัวเรือนสีขาวในระดับของครัวเรือนเนี่ยจะเป็นมีกฎเกณฑ์ดังนี้นะครับก็คือให้พิจารณานะครับให้พิจารณาสมาชิกในครัวเรือนรวมถึงผู้อาศัยในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ครัวเรือนใดนะครับ เกี่ยวข้องยาเสพติดนะครับให้ประชาคมบังคับใช้กฎ หมู่ของหมู่บ้านนะครับกฎหมายของหมู่บ้านนี่แหละนะครับหรือชุมชนของครัวเรือนนะครับ สมาชิกนะครับในครัวเรือนหรือ ผู้อาศัยอยู่ในบ้านนะครับหลังนั้นเนี่ยต้องมีลักษณะดังนี้นะครับถึงจะถือว่านะครับครัวเรือนนั้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับฟังให้ดีนะครับ ครับผู้เสพยาเสพติดนะครับหนึ่งนะครับผู้เสพยาเสพติดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งนะครับครัวเรือนนะครับไม่มีผู้เสพยาเสพติดเช่นนะครับยาบ้ากัญชายาไอซ์หรือฝิ่นนะครับหรือเอายาเสพติดที่ผิดกฎหมายอื่น นะครับ หนึ่งจุดสอง ครับ ในวันประชุมประชาคมนะครับในวันประชุมประชาคม รับรองครัวเรือนสีขาวนะครับหากมีผู้เสพยาเสพติดนะครับตามข้อที่หนึ่งผู้นั้นนะครับ จะอยู่ระหว่างการบำบัดรักษานะครับระบบใดระบบหนึ่งเช่นระบบ สมัครใจหรือทางอำเภอหรือท้องถิ่นจัดตั้งขึ้นนะครับหรือระบบ บังคับบำบัด หรือระบบ ต้องโทษจะถือนะครับจะถือว่าครอบครัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ครับต่อไปครับผู้ที่ผ่านการบำบัดนะครับผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษามาแล้วเนี่ยนะครับและไม่กลับมาเสพซ้ำอีกนะครับก็ให้ถือว่าครอบครัวนั้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเช่นเดียวกันนะครับ ครับต่อไปนะครับสำหรับผู้ค้ายาเสพติดนะครับต่อไปข้อสองนะครับ ก็จะเป็นสมาชิกในครัวเรือนนะครับสมาชิกในครัวเรือนหรือผู้อยู่อาศัยอยู่ใน บ้านหลัง นี้ไม่ค้าหรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเคยเกี่ยวข้องนะครับแต่ในปัจจุบันเชื่อได้ว่าแน่นอนว่าเนี่ยเลิกยุ่งเลิก ไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วเนี่ยนะครับถือว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ครับแล้วก็ข้อต่อไปนะครับใน วันประชุมประชาคมรับรองครัวเรือนสีขาวนะครับครัวเรือนนี้นะครับมีสมาชิกอยู่ระหว่างการรับโทษอันเนื่องมาจากความผิดเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดนะครับถือว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับก็คือว่าจับได้ไปดำเนินการก็ถือว่าครอบครัวนั้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเพราะว่าจับได้แล้วนะครับ
โอ้ยอย่ามาใกล้เลยเถิด
ต่อไปนะครับกรณีสมาชิกในครัวเรือนนะครับไปอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านหรือชุมชนอื่นนะครับและไม่มีพฤติกรรมเกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับก็ให้ถือว่าครัวเรือนนี้ก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเหมือนกัน นะครับ ก็คือลักษณะ เหมือนบ้าน เลขที่สิบลักษณะนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับที่ไม่มีใครอยู่ที่บ้านเลยแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับก็ให้ถือว่า บ้านหลังนั้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับไม่ยุ่งเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ นะ แล้วก็ข้อสามนะครับข้อสาม ผู้มาประชุมประชาคมนะครับก็ควรมีอายุนะครับตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปนะครับ ควรที่จะมีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปในวันประชุมประชาคมนั้นนะครับแล้วก็ควร มาประชุมประชาคมไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้ที่อยู่ใน หมู่บ้านนั้นๆหรือผู้ที่อยู่ในทะเบียนบ้าน หรือหมู่บ้านนั้นๆชุมชนนั้นๆนะครับ ก็การลงมตินะครับการลงมติประชาคมก็ให้ใช้เสียงส่วนมาก นะครับยกมือเอานะครับว่าครอบครัวบ้านเลขที่หนึ่ง เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมอย่างนี้ก็ให้เราประชาคมเอา นะครับ ครับแล้วก็การมอบธงธงสีขาวนะครับก็ให้ทางนายอำเภอหรือทางส่วนราชการหรือผู้ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านมอบธงสีขาวให้ก็ได้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ในกรณีการประชาคมนะครับ ให้ธงไปแล้วนะครับปรากฏว่า ในภายหลังเนี่ยหลังว่าครัวเรือนหรือสมาชิกในครัวเรือน ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ การประชาคม ควรเปิดประชุมประชาคม มติ ของประชาคมเนี่ย ให้มีการเปิดประชาคมใหม่อีกครั้งหนึ่งสมมติว่า ทาง มีประชาคมไปแล้วว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วทีนี้ มีลูกหลานหรือคนในครัวเรือนเราไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับซึ่งทางผู้นำทาง ชุมชนหมู่บ้านของเราว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ให้ประชาคมใหม่ นะครับอันนี้คือหลักเกณฑ์หรือแนวทางการรับรองครัวเรือนสีขาว นะครับ แล้วก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าหมู่บ้านโคกสูง หมู่ที่หกของเราเนี่ยจะ ได้รับธงสีขาวกันทุก ครัวเรือนนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับแล้วเรื่องต่อมาก็น่าจะเป็นเรื่องของ การพนันนะครับการพนันในชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับอันนี้น่าจะเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าการพนันไม่มีอะไรที่จะทำให้เรานะครับร่ำรวย นะครับโดยถาวรได้นะครับเพราะนั้นก็ขอให้ลดละเลิกนะครับถ้ามีนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ ดีนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับในครอบครัวของท่านนะครับ ครับ สำหรับเรื่องต่อไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมได้รับแจ้งข่าวเตือนนะครับไม่ทราบว่าทาง ผู้นำได้แจ้งไปหรือยังนะครับ นะฮะเกี่ยวกับ ข่าวเตือนภัยทางการเงินผ่าน หอกระจายข่าวหมู่บ้านนะครับก็คือ นำเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือแบงก์ชาติอีสานนะครับก็ฝากข่าวเตือนภัยมาทางพวกเราว่านะครับ ช่วงนี้เนี่ยนะครับจะมีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ ใช้กลอุบายหลอกหาเงินกับประชาชนด้วยวิธีต่างๆนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยจำนวนมากเนี่ย หลงเชื่อและก็สูญเสียเงิน ในส่วนนี้ไปมากนะครับจึงขอเตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังกลอุบายนะครับ ที่จะหลงใช้หลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพ เหล่านี้นะครับโดยนะครับโดยเขาจะหลอก ลักษณะของการโทรศัพท์มาหาเรา นะครับโดยเราที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเนี่ยเรามีโทรศัพท์นะครับ พ่อแม่พี่น้องหรือปู่ย่าตายายของเราเนี่ยไปรับโทรศัพท์อะไรต่างๆก็ดีเนี่ยเขาจะบอกว่ามาจาก call center นะครับคือศูนย์บริการของโทรศัพท์นะครับว่า ลักษณะของการของเขาเนี่ยจะจะอ้างนะครับจะอ้างจะอ้างว่าคุณไปติดหนี้ไปติดอะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับให้ไปใช้ให้ไปใช้แบงก์ตรงนั้นตรงนี้ให้ไปกดเงินนะครับ โดยโอนผ่านบัญชีนะครับหรือ อีกอย่างหนึ่งจะเป็นการเขาเรียกว่า ข้อความ นะครับมีเพจข้อความเข้ามาในโทรศัพท์ของเรานะครับสำคัญมากอันนี้อย่าไปสนทนาด้วยนะครับพยายามอย่าไปสนทนาด้วยถ้าเราสนทนาด้วยกับเขาเนี่ยเขาจะพยายามพูดหรือหน่วงเหนี่ยวจิตใจเราให้คล้อยตามเขา